อ่ะ เริ่มค่ะ วันนี้นะคะเราขึ้นเรื่องใหม่เรื่องปริซึมและทรงกระบอก ซึ่ง เรามาดูกันก่อนนี่ก็คือปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่าปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่าเห็นไหมเราเห็นตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสองอัน ต่อไป ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้เราก็เห็นเป็นไอ้ไรนี้รับสมบัว24 ชั่วโมงใครก่อกวนครูพาออกนะ ใครคะ ต่อไป
ไอ้ใจ
รูป
บูด
อากร
บูดบูด
หักคะแนนจริงเลย ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองด้านหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อมาปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็จะเห็นว่าหน้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสองด้านและเอาไปปริซึม ห้าเหลี่ยมหน้ามันก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมแล้วเราจะเห็นใช่ไหมคะว่า นอกจากหน้ามันเราเวลาเราเรียกชื่อปริซึมเราจะเรียกตามหน้ามัน แล้วข้างด้านข้างมันจะเป็นรูปอะไรคะตรงนี้
สี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมอะครู
ใช่ค่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วพอเรามาดูอันนี้ก็เป็นรูปอะไร
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
แล้วอันนี้อะคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ตรงนี้ล่ะคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
แสดงว่าผิวข้างมัน ทุกด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ว่าจะเป็นปริซึมรูปอะไรก็ตาม ผิวข้างมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาดูอันนี้ปริซึมสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วผิวข้างมันก็ยังเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
โอเคดังนั้นเรามาดูค่ะปริซึมคืออะไร ปริซึมก็คือเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตันมีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าหน้าตัดหรือฐาน สองหน้านะคะตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าตัดหรือว่าฐาน ซึ่งเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการและอยู่บนระนาบที่ขนานกัน หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ย้ำ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสว่า
ใครมาสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว ย้ำนะ
เอเชีย
จิรเดช
ไปแล้วครู
ย้ำนะคะว่าปริซึม หน้าตัดมีสองหน้า แล้วหน้าข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อไป เรามาดูปริซึมสามเหลี่ยมกันคะ
อาจารย์ อาจารย์ครับอาจารย์ ผมเรียนอยู่กับนาตานั่นนะอาจารย์
เอาเลย
ครับอาจารย์
ต่อไปปริซึมสามเหลี่ยมปริซึมสามเหลี่ยมนะคะเรามาดูค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม เราจะเรียกตรงนี้ว่า สันหรือเส้นขอบ และตรงนี้เราจะเรียกมันว่าจุดยอด และตรงนี้ไอ้ที่แรงเงาสีฟ้าๆนะคะ เราจะเรียกว่าหน้าตัดหรือว่าฐาน ซึ่งสีเหลืองๆตรงนี้เราจะเรียกว่าหน้าข้างหมดเลยนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มันอยู่ล้อมรอบ เราจะเรียกว่าหน้าข้าง ต่อไปเรามาดูปริซึมสี่เหลี่ยมปริซึมสี่เหลี่ยม ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็สีฟ้าๆเป็นหน้าตัดหรือว่าฐาน ตรงนี้เส้นตรงนี้นะคะ เราจะเรียกสันหรือเส้นขอบ และส่วนสีเหลืองๆที่แลเงาบริเวณสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็จะเรียกว่าหน้าข้างของปริซึมสี่เหลี่ยม ต่อไปเรามาดูปริซึมห้าเหลี่ยมปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ สีฟ้าตรงนี้เราก็ยังเรียกว่าหน้าตัดหรือว่าฐาน ตรงนี้นะคะเราก็เรียกสันหรือเส้นขอบ และก็สีเหลืองๆที่ล้อมรอบบริเวณห้าเหลี่ยมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็เรียกว่าหน้าข้าง ต่อไปเรามาดูปริซึมหกเหลี่ยมปริซึมหกเหลี่ยม สีฟ้าๆเหมือนเดิมเลย เราก็จะเรียกว่าหน้าตัดหรือฐาน และก็จุดยอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ จุดยอด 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 เราเรียกว่าจุดยอด ต่อไปเส้นตรงนี้ ตรงนี้ที่ล้อมรอบ เราเรียกว่าสันหรือเส้นขอบ และก็ส่วนสีเหลืองๆหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ล้อมรอบบริเวณหกเหลี่ยม เราจะเรียกว่าหน้าข้างของปริซึมหกเหลี่ยม อ่ะ เดี๋ยวเราให้ตอบคำถามกัน มีคะแนนนะคะ ใครตอบได้มีคะแนน <coughs> อ่ะ ครูถามก่อนปริซึมสามเหลี่ยม มีหน้าข้างทั้งหมดกี่หน้า
สามหน้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ มัทุรินบวกหนึ่ง มัทุริน มัทุรินบวกหนึ่ง ต่อไป แล้ว หน้าข้างรวมกับหน้าตัดรวมทั้งหมดกี่หน้าคะ
ห้าค่ะ
ณัฐการกับมัทุริน บวกไปอีกหนึ่งณัฐการก็บวกหนึ่ง ต่อไปปริซึมสี่เหลี่ยม มีหน้าข้าง
สี่ด้านครับ
เสียงกวินมาก่อนเมื่อกี้ปริซึมสี่เหลี่ยมมีหน้าข้างสี่หน้ากวินบวกหนึ่งต่อไป แล้วหน้าข้างรวมกับหน้าตัดมีกี่หน้า
หกค่ะหก
โอ้มาทุรินณัฐการพิมพร <coughs> ณัฐการ พิมพร ต่อไป ปริซึมห้าเหลี่ยม
มีห้าหน้า
เดี๋ยวไม่ทันถามเลยรีบจัง ปริซึมห้าเหลี่ยม มีหน้ารวมทั้งหมดกี่หน้า
7ค่ะ
ใครตอบ7ก่อนเมื่อกี้
หนู
มาทุริน
ไอ้ยา
มาทุรินพอก่อนหยุดหยุดหยุดเพื่อนไม่ได้กันเลย
โอ้ยอย่าเวลาหนูตอบมาตุรินตอบหมดเลยอ่ะ
<laughs> หนูช้าไง ต่อไปปริซึมหกเหลี่ยม อย่าเพิ่งตอบนะ มาทุรินสั่งห้ามแล้วนะคะ ตอนนี้ มีหน้าข้างทั้งหมดกี่หน้า
หกครู
จีระเดชก่อน แล้วปริซึมหกเหลี่ยม มีหน้ารวมทั้งหมดกี่หน้าใครยกมือก่อนให้ตอบก่อน
แปดไหมอะครูแปด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูดูก่อนว่าใครยกมือก่อน เพราะว่า
ดูแล้วครูผมไม่ได้ยกมือนี่
ครูบอกใครยกมือก่อนตอบก่อนมาทุรินยกมือก่อนแต่มาทุรินตอบไม่ได้ ใครธนิฐาตอบไหม
ตอบกูตอบแปดหน้ากู
บวกหนึ่ง
เกมตอบว่าหน้าข้างมีแปดหน้าด้วย
ก็หน้ารวมทั้งหมดไง
ไม่หมายถึงด้านข้างอย่างเดียวกูเกมตอบแปดหน้ากูเวลาเราจะตอบแต่พอหนูตอบมันบิดไหม
เมื่อกี้ที่ทุกคนตอบไปถูกหมดเลย ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความสัมพันธ์ ระหว่างหน้าข้างของปริซึมกับหน้าตัดหรือฐานได้อย่างไรก็คือจำนวนหน้าของปริซึมเท่ากับจำนวนด้านของรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐาน แล้วเราจะหาจำนวนของหน้าทั้งหมดของปริซึมได้อย่างไร เราก็จะหาจำนวนหน้าทั้งหมดได้เท่ากับจำนวนหน้าตัดหรือฐานรวมกับจำนวนหน้าข้างนะคะ เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวคาบนี้หมดกี่โมงบอกก่อน กี่โมงคะ กี่โมงคาบนี้
ตี 9:50ค่ะตี 9:50
9:50 โอเค การบ้านชิ้นที่หนึ่งทำร่วมกับบัดดี้ ให้สร้างรูปปริซึม
กูแล้วทำกับเพื่อนไม่ได้บัดดี้มันไม่ใช่ทำได้เราทำคนเดียวมันก็เสียเปรียบหละเลยครูโบ มันไม่ใช่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่
ก็ต้องให้มันทำไง
มันไม่ทำอ่ะครู มาเป็นภาระเปล่าๆทำคนเดียวยังดีกว่าอีก
ให้แม่ทำกับบัดดี้แล้วเราจะมีบัดดี้ทำไม
หนูไปโรงเรียนอะครูหนูทำกับบัดดี้ได้ไงอะครู
เออเอาไงดี
บัดดี้หนูยังไม่รู้เลยว่าใครครู
ทำกับบัดดี้เรื่องมากเลยทำกับเพื่อนนะครู
บัดดี้ บัดดี้ของพิมพรคือพงศกร
ครูขาทำกับเพื่อนไม่ได้หรอ
อ่อนจัดรัชการ
ครูค่อยโหดนะ buddy มันไม่ใช่ช่วยทำอะไร
ถ้าหนูไม่ทำกับบัดดี้แล้วบัดดี้มันก็ไม่ทำอยู่ดีไง
ใช่
อย่างน้อยให้มัน
เดี๋ยวหนูก็ตามครู
ครูใช่มันเครียดดีตายอยู่กับ buddy อะนาย
อ่ะ
ที่จริงทำคนเดียวก็ได้ครู
เออทำคนเดียวเหรอมันจะทำกันไหมอ่ะไอ้พวกลูกบ่าวครูทั้งหลายทำไหม
แน่ครูเดี๋ยวหนูก็ให้ทำ
ครูทำแน่
ไอ้เก๋นี่
อ่ะ งั้น จะเอาเป็นงานคู่หรือว่างานเดี่ยว
งานเดียว งานเดียวค่ะ
งานเดียว ให้สร้างปริซึม มาคนละ1ชิ้น ส่งพรุ่งนี้
ฮะ
สร้างปริซึม
โอเค
สร้าง วาดรูปหรือว่าสร้างมาเลย
สร้าง สร้างในที่นี้คือสร้างกับกระดาษ แล้วพรุ่งนี้นำชิ้นงานนั้นมาส่งครู เลือกปริซึมที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบที่สุด
ค่ะ
อยากนำเสนอครู
วาดไม่ได้เหรอครู
วาดไม่ได้ค่ะ สร้างนำส่งมาเป็นชิ้นงานให้ครูพรุ่งนี้ ในคาบ
ถ่ายรูปส่งแทนนะครูหนูไม่ได้ไปโรงเรียน
ได้คนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนถ่ายรูปส่งแทน แต่คนที่ได้มาโรงเรียน สร้างปีซึม ปีซึมอะไรก็ได้ค่ะ ปีซึมพวกนี้หนูจะสร้างอะไรก็ได้ สร้างมาให้ครู1ชิ้น สร้างกับกระดาษ A4 ก็ได้ กระดาษแข็งก็ได้ กระดาษอะไรก็ได้ที่หนูคิดว่าหนูประกอบมาแล้วเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุด สร้างแล้วให้มันคลี่ออกได้ ใครงงมั่งคลี่ออกได้ รูปคลี่
ไม่งงครูไม่งง
ไม่ใช่ว่าหนูตัดทีละชิ้น ไม่ใช่ว่าหนูตัดด้านนี้ชิ้นหนึ่ง ด้านนี้ชิ้นหนึ่ง ด้านนี้ชิ้นหนึ่งแล้วมาประกอบกัน หนูต้องทำให้ได้ว่า หนูต้องรู้มันว่า รูปคลี่ของปีซึมรูปนี้คืออะไร หนูก็ต้องวาดออกมาว่าปีซึมนี้มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มีสี่เหลี่ยม2อันประกบกัน พอพับกันก็ประกอบกันได้นี่ค่ะ หนูต้องสร้างเป็นรูปคลี่แบบนี้ให้ได้ แล้วหนูตัด แล้วย้ำว่า สี่เหลี่ยมที่หนูสร้างเป็นเส้นด้านรอบมันน่ะ ต้องเท่ากันนะคะ ต้องเท่ากันนะคะ ต้องประกอบกันได้นะคะ งานชิ้นนี้10คะแนน งานชิ้นนี้10คะแนนพรุ่งนี้ใครทำสวยความคิดสร้างสรรค์ดีเลิศเอาไปเลย10คะแนนเต็ม
คุณครูครับ
ครับ
ส่งภายในวันไหนเหรอครับ
<coughs> ว่า ส่งพรุ่งนี้ในคาบครับ
แล้วทำกับอะไรเหรอครับ
ได้ครับ
จิรเดชอย่าว่ากวิน โป๊ะจัง ละอาหนูทำกับ สำหรับครูนะกระดาษที่รู้สึกว่าเป็นทรงที่สุดก็คือกระดาษที่มันออกแข็งๆหนูสร้างกับกระดาษ100 ปอนด์ก็ได้กระดาษลังก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีตังเอากระดาษ A4 ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะประกอบยากนิดหน่อย แต่ว่าถ้า
แล้วคุณครูครับแล้วต้องเอามาตัดแล้วก็แปะกาวเหรอครับ
เนี่ยกวินดูครูนะสมมุติว่ากวินเลือกรูปสามเหลี่ยมนี้สามเหลี่ยมด้านเท่ากวินก็ต้องวาดรูปออกมาให้ได้แบบนี้ก่อนแล้วกวินค่อยพับประกอบกันแล้วค่อยติดกาวหรือว่าติดสกอตเทปหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ ถ้าครูขอดูรูปคลี่หนูสามารถ
ได้ครับ คุณครูครับ แล้วก็
ถ้าครูขอดูรูปคลี่หนูสามารถแกะออกมาให้ครูดูได้ เข้าใจไหม
ได้ครับ
โอเคงาน
ตัดตามนี้เลยใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมาประกอบ
ใช่ครับแล้วก็ ต่อไปงานนี้มีใครสงสัยอะไรอีกบ้าง
ขอบคุณครับ
มีใครสงสัยอะไรอีกบ้างงานนี้ รับรู้ร่วมกันแล้วนะคะทุกคนต้องส่งนะคะพรุ่งนี้ ต้องมีงานนะจะไม่มีข้ออ้างทุกกรณีเลยว่าหนูไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ได้เข้าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นครับ
ครู แล้วถ้าทุกคนแล้วถ้า buddy เราไม่ส่งอ่ะก็เรื่องของมันใช่ไหมอ่ะ
อันนั้นเรื่องของเขาค่ะแต่ว่าหนูอาจจะลำบากตอนช่วยตามนิดหน่อยอีกรอบนึง
โอเค
เพราะว่าหนูก็ต้องช่วยตามอีกถ้าเขาไม่ส่ง ต่อไปขึ้นอีกเรื่องหนึ่งเลยอันนี้งานชิ้นที่หนึ่ง ต่อไปเรื่องที่สองสักครู่นะคะ
ครูของหนูถ้าหนูไม่ส่งบัดดี้ตามกันตายนี่
<coughs> ต่อไป เรามารู้จัก สูตรของพื้นที่ผิวของปริซึมกัน สูตรของพื้นที่ผิวของปริซึมสักครู่นะคะ สูตรพื้นที่ผิวของปริซึมจะมีอยู่ว่าความยาวรอบฐานคูณความสูง ซึ่งจำสูตรนี้ให้ดีๆนะคะพื้นที่ผิวเท่ากับความยาวรอบฐาน คูณความสูง เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะโจทย์เรา จงหาพื้นที่ผิวของปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีฐานยาวด้านละ5เซนติเมตรความสูง10เซนติเมตร เรามาดูกันค่ะ ก็จากสูตรเลยค่ะ จดด้วยนะมีเปรมนัสสมุดอยู่ที่ครูอยู่คนนึง สำหรับใครที่ว่าสมุดไม่ได้อยู่ที่ครูก็ จดได้แต่คนที่อยู่ที่ครูก็จดใส่อย่างอื่นพลางๆนะคะ พื้นที่ผิว ของพื้นที่ผิวข้าง ของปริซึม อ๋อตรงนี้ครูเขียนผิดอ่ะ แป๊บนะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างของ ปริซึม เท่ากับ ความยาว รอบฐาน คูณความสูง เราดูจากโจทย์เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ผิวของปริซึม พื้นที่ผิวข้างไงอันนี้พื้นที่ผิวข้างปริซึม ครูเขียนผิดอีกแล้ว จงหาพื้นที่ผิวข้างของปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีฐานยาวด้านละ 5 เซนติเมตร สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีฐานยาว ด้านละ 5 เมตร แล้วก็มีความสูง 10 เซน เราดูค่ะ ฐานก็คือหน้าของมันก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่รูปสี่เหลี่ยมที่ครูวาดคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งยาวด้านละ 5 เซนติเมตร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  แล้วเขาบอกว่าพื้นที่ผิวข้างของปริซึมสูตรมันก็คือความยาวรอบฐานคูณความสูง แสดงว่าความยาวรอบฐาน เราต้องเอากี่ด้านมาบวกกัน
สี่ด้าน
สี่ด้าน
แสดงว่าตรงนี้ก็คือ 5 บวกกันกี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คูณกับความสูง ความสูงเขาบอกมาเท่าไหร่คะ
ห้า
ห้าค่ะ
อ่านโจทย์ดีๆ
10ค่ะ10
ความสูงคือ 10ดังนั้นในวงเล็บเราบวกกันให้เสร็จก่อน บวกกันได้เท่าไหร่
20ครู
20 คูณกับ 10 ก็คือความสูง แสดงว่าข้อนี้ได้เท่ากับ
200
3
200 หน่วยเป็นตาราง
ตารางเซนติ
เซนติเมตร
20 คูณ 10
ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบว่า พื้นที่ผิวข้าง ปริซึม สี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับ 200 ตารางเซนติเมตร อ่ะใครงงบ้างคะข้อนี้ มีคนไหม
ไม่
ไม่มีคนงงคนอื่นนะคะงงไหม
ไม่งงค่ะ
โอเคต่อไปตัวอย่างที่สอง แท่งเหล็กท่อนหนึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากวาดรูปไปก่อนสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดความยาวของฐานได้12เซนติเมตร ความกว้างได้8เซนติเมตรแท่งเหล็กสูง50เซนติเมตรพื้นที่ผิวข้างเป็นเท่าไหร่ อ่ะ เราดูก่อน อย่างแรกแป๊บนึงนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ใช่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะได้ว่าอะไรคะด้านทุกด้านเป็นยังไง <coughs> ด้านทุกด้านเป็นยังไง สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านเป็นยังไงคะ อ้าวเงียบกริบ
ทุกด้านมีด้านเท่ากันนะครู
ใช่ค่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากันแต่สี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้าสมมุติว่าครูสร้างสี่เหลี่ยมแบบนี้อ่ะหนูครูถามหนูว่าแป๊บนะเดี๋ยวครูสร้างให้ดู หนูว่าถ้าครูสร้างสี่เหลี่ยมแบบนี้ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากไหม
ไม่เว้ย
เป็น เออไม่
เป็นเป็นเพราะว่าครูมีมุมฉากอยู่แสดงว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแค่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มันเป็นมุมฉากมีความกว้างความยาวไม่เท่ากันเข้าใจใช่ไหมคะหนูต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
เป็น
สี่เหลี่ยมมุมฉากอาจจะมีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันก็ได้แต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ดังนั้น นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า แท่งเหล็กก้อนหนึ่งมีฐานรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความยาววัดความยาวของฐานได้12เซน ความกว้างได้8เซน แสดงว่าด้านตรงนี้จะยาวเท่าไหร่คะ
12
12เซนติเมตรค่ะ
แล้วตรงนี้อะคะ
แปด
8 เซนติเมตร
8 เซนติเมตรค่ะ
อ่ะเรามาเข้าสู่ของเราเลย พื้นที่ผิวข้างของปริซึม เท่ากับ ความยาวรอบฐานคูณความสูง ความยาวรอบฐานคืออะไรคะ
12ค่ะ
ความยาวรอบฐานคือทั้งหมด4ด้านบวกกันมีอะไรบวกอะไรบ้าง
อย่างนี้
12บวกอะไร
บวก
บวก 8
บวก 8ครู
บวกอะไรอีก
บวก12แล้วก็บวก8ครู
โอเค แล้วก็คูณความสูง ความสูงคือเท่าไหร่คะ โจทย์บอก
50ค่ะ
คูณ50ด้านในวงเล็บเราบวกกันให้เสร็จค่ะ บวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้เท่าไหร่
40
เก่งมาก บวกกันได้40คูณกับ50คูณกันแล้วได้เท่าไหร่
200
พัน
2,000 นะคะ
2,000
2,000 นะคะ อย่าลืมตัวเลข0อีกตัวหนึ่ง หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วย
ตารางเซนติเมตรครู
โอเค ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบว่า แท่งเหล็ก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก มีพื้นที่ผิวข้าง 2,000 ตารางเซนติเมตร ยากไหมเรื่องนี้
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ค่อยยากมาก
แต่ก็ยากมาก
โอเค นี่ก็จะหมดคาบแล้ว อย่าลืมการบ้านนะคะ การบ้าน ส่งพรุ่งนี้ในคาบนะคะ เราเรียนกันคาบแรกใช่ไหมพรุ่งนี้
ค่ะ
ใช่
ใครมีปัญหาติดขัดตรงไหน รูปคลี่ของปริซึมที่ตัวเองจะสร้าง งงตรงไหน ทักมาถามครูได้นะคะ หรือว่าลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ สำหรับวันนี้ก็
หนูโทรไปได้ไหมครู
คะ
หนูโทรไปเรียนได้ไหมอะ
อะไรนะ
หนูโทรไปได้ไหมเผื่อหนูตักไปไม่ได้ครู
ได้
หนูค้าง
ได้ค่ะ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม จะปิดแล้ว
ไม่ค่ะ
โอเคไป
ไม่มีครู
แยกย้ายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีครู
สวัสดีนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ